คำว่ายิงทุกหมู่บ้านของหัวหน้าทหารบ้านทำให้เรานึกถึงแผนที่ของการท่องเที่ยว ที่แสดงภาพจุดที่พบเห็นบั้งไฟพญานาคขึ้นในแต่ละปี
โอเคนะครับจริงๆคลิปทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคลิปยาวนะครับผมพยายามตามหาคลิปนี้มานานหลายปีมากเพิ่งจะได้ปีนี้นะครับมีคนเขาอัดวิดีโอเก็บไว้แล้วก็มาเอาขึ้น YouTube ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เราตัดขึ้นมาซึ่งถ้าใครสนใจไปดูใน YouTube ได้นะครับแต่ว่า มันตอบอะไรหลายๆอย่างที่สงสัยได้โอเคในภาพรวมของรายการนี้คือเขาตามถ่ายของคนที่ทหารฝั่งตรงข้ามฝั่งลาวเนี่ยครับบอกว่าเป็นประเพณียิงกันทุกปีแหละนะครับยิงกันทุกหมู่บ้านด้วยตามรูปเมื่อกี้ครับถ้าหมู่บ้านไหนมีกระสุนมากหน่อยก็ยิงมากหน่อยไหนมีน้อยก็หน่อยก็ยิงน้อยหน่อยก็ใช้อาก้าเนี่ยยิงขึ้นฟ้าไปจะมีกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เขาก็ยิงโชว์ให้ดูแล้วก็ สิ่งที่เป็นประเด็นมากในรายการนี้ตอนนั้นที่คนก็ฮือฮาคือพอมันจะมีช็อตหนึ่งที่ว่าพอยิงปุ๊บเนี่ยนะครับไม่นานก็มีเสียงเฮจากฝั่งไทยกลับมานะครับ มันเหมือนกับตอบเลยว่าอุ้ยนี่ไงคำถามที่งงๆกันมาหลายปีแต่มันได้คำอธิบายใหม่ที่หลุดโลกออกไปเลยว่ามันไม่ได้พูดถึงเรื่องก๊าซปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่พูดถึงเอ๊ะถ้าคนทำล่ะมันจะเป็นไปได้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นคือรายการนี้ได้รับการตอบรับดีมากครับ <laughs> แทบจะปิดรายการปิดสถานีกันเลยฮะคนก็ไปประท้วงกันเยอะมากนะครับคำถามที่มีมากสุดคือไปจ้างเขาใช่ไหมเนี่ยเอาเงินไปจ้างเขาถ่ายใช่ไหมนะครับ อันนั้นเป็นการที่ผมจะข้ามไปแต่ผมว่าสิ่งที่รายการนี้ขาดมากๆคือตอนท้ายของรายการเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจะยิงโชว์แล้วล่ะคือเขาติดต่อในทหารท่านหนึ่งว่าจะลองทดลองยิงดูซิว่าลูกกระสุนเหมือนกับที่ไปดูมาไหมแล้วสุดท้ายไม่ได้ยิงเพราะนายทหารท่านนั้นบอกว่ายิงไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะมันเป็นเรื่องน่าผมว่ามันเป็นประเด็นที่ขาดมากๆกับรายการนี้ไม่งั้นรายการเขาจะสมบูรณ์ขึ้นเยอะนะครับ นะฉะนั้นก็ตามจริงๆมันหมายถึงยังไงเขาก็บอกว่า เราอาจจะฟังแล้วงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับกระสุนได้นะครับลองนึกภาพนะฮะสมมติเราเป็นคนที่อยู่ฝั่งไทยเราไปดูงานพวกนี้นะครับเราบอกว่าเรามองไปที่ลำน้ำนะครับสมมติกลางคืนมืดๆเลยเนี่ยแล้วเราเห็นลูกไฟแดงๆพุ่งขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาตรงๆนะครับขึ้นมาตรงๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเป็นไปตามรายการว่านะครับเราอยู่ฝั่งไทยอย่างนี้ ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งลาวระยะห่างตรงนี้ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับฝั่งลาวยิงด้วยกระสุนอย่างที่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกระสุนต่อไปอีกทีนึงนะครับถ้ายิงเนี่ยจริงๆเขาอาจจะยิงตรงขึ้นฟ้าจะยิงโค้งอาจจะยิงก็ได้นะครับแต่เมื่อเรามองด้วยสายตาเราด้วยระนาบเดียวกับรูปนั้นปุ๊บมันเหมือนกับขึ้นจากน้ำตรงๆอันนี้เรายังไม่พูดในกรณีที่คุณหมอเล่าว่ามีขึ้นมาจาก ต่อหน้า 5-6 เมตรนะฮะแต่ถ้าจำได้คลิปแรกที่ผมให้ดูเนี่ย นะคลิปแรกที่ผมให้ดูที่บอกว่าคนเขาไปถ่ายกัน 500-600 ลูกต่อปีเนี่ยมันอารมณ์เนี้ยคือก็เห็นมันขึ้นมาแล้วก็ติดฟ้าไป คนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกต ตอนที่ขึ้นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเห็นว่ากล้องจะจับได้ตอนที่มันลอยขึ้นฟ้าไปแล้วนะนั่นเป็นคำอธิบายผมว่าผมณวันนั้นนะปี 45เนี่ยผมสนใจมากเลยคิดได้ยังไงเนี่ยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นเมื่อกี้จริงๆเนี่ยในรายการเรียกกระสุนส่องแสงที่ทำให้ผมหลงทางมาหลายปีมากผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับกระสุนส่องแสงหรือว่าเรียกว่า flare เนี่ยซึ่งมันคนละเรื่องมันไม่ใช่ flare มันเหมือนยิงไปแล้วสว่างโล่ๆจริงๆเขาเรียกกระสุนส่องวิถีนะครับพวกเราที่ดูหนังทีวีทั่วไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นหนังโรงอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนเล่นปืนอยู่แล้วจะคุ้นเคยนะเขาเรียก tracer Tracer round นะครับ Tracer round คืออะไรคือกระสุนธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าแทนที่หัวกระสุนจะตันๆเนี่ยครับเขาใช้วิธีเจาะนะครับแล้วก็ใส่สารเคมีเข้าไป สารเคมีนี้มีหลายตัวมากเลยแล้วแต่ต้องการสารเคมีสีอะไรนะครับแต่เขาสีเกิดอย่างฟอสฟอรัสแมกนีเซียมต่างเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยครับมันจะสันดาปเมื่อสันดาปมันจะกลายเป็นแสงขึ้นมา ที่เขาไว้ใช้ปกติคือสมมติว่า1 magazine ใส่ลูกกระสุนไป30ลูกก็ใส่นี่สัก1ลูกจะได้ดูว่ายิงไปแล้วเนี่ยกระสุนถูกไหมนะครับเวลายิงกลางคืนจะได้รู้ว่ามันมีวิถีไหมที่คุณเห็นนี่คือทหารเขาก็ซุ่มแล้วก็ยิงฉะนั้นภาพก็เป็นลูกกระสุนวิ่งไปนะครับอาจจะมีสะท้อนขึ้นฟ้าไปบ้าง ฉะนั้นสำหรับผมเองเนี่ย ตอนที่นั่งฟังทฤษฎีเรื่องเกี่ยวกับแก๊สเนี่ยหรือว่าอ่านหนังสือเองเนี่ยมันดูมันยากและมันซับซ้อนไปหมดเลย มันต้องมีความบังเอิญที่ A แล้วบวก B แล้วเกิด C แล้วมีกว่าจะเกิดเป็นบั้งไฟได้แต่พอเป็นกระสุนสองวิถี ก็ยิงแล้วมันก็จบเลย คือผมใช้ว่าตอบโจทย์ได้มันอธิบายได้ทุกเรื่องเลยสมมุติว่ายิงฝั่งนี้คนฝั่งไทยก็เห็นมันขึ้นไปกระสุนก็ลูกสีแดงๆได้อย่างที่ว่าถ้าบอกว่ามันขึ้นหลายที่ก็ยิงหลายที่ก็ได้มันมีแล้วถ้าบอกว่าเกิดจากประเพณียิ่งง่ายเลยก็ยิงที่ไหนก็ได้เลยทีนี้นะครับฉะนั้นมันเริ่มทำให้ผมน่าสนใจนะทฤษฎีนี้นะครับ ทีนี้หลายท่านบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกระสุนที่ว่ากระสุนมันจะเหมือนไหมนะครับ มีคลิปบ้างนะผมยังไม่สามารถโดยส่วนตัวไม่สามารถหาปืนอาก้านะครับกระสุนมายิงโชว์ให้ดูได้มีเพื่อนบอกว่าถ้าทำติดคุกแน่เพราะมันก็อาวุธสงครามนะฮะแต่ว่าลองดูคลิปนะครับอันนี้เป็นคนอาหรับนะครับเขาจะยิงกระสุนสองวิถีรูปนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนแต่เพราะเขาจะยิงเป็นสะท้อนหินนี้แล้วก็ขึ้นฟ้าแต่ผมอยากให้ดูแค่ว่าไอ้ลูกแดงๆที่ขึ้นฟ้าเนี่ยมันคล้ายของเราไหมนะครับ ก็เป็นลูกกลมๆแดงๆขึ้นไปแล้วก็ดับไปนะครับ จริงๆการดับเนี่ยหมายความว่าอะไรคือหัวกระสุนยังวิ่งไปนะฮะแต่ว่าแก๊สไอตัวสารเคมีมันหมดเท่าไหร่มันก็หยุดแค่นั้นนะครับฉะนั้น โดยภาพที่ผมเห็นรูปแรกแล้วมาดูอันนี้ผมว่ามันคล้ายกันมากๆเลยนะครับผมถามหลายๆคนผมทำคลิปนี้ใส่ YouTube ก็ถามว่าคล้ายไหมคนจำนวนมากก็คล้ายแต่เขาบอกใครจะมายิงกระสุนสะท้อนพื้นอย่างเงี้ยผมบอกโอเคขอให้ดูว่าคล้ายพออันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็ยิงขึ้นไปเต็มเลยฮะ นะฮะอันนี้ยิงที่ลิเบียฮะเป็นยิงต่อสู้อากาศยานกับปืนของนาโต้นะฮะฉะนั้นถ้าเรามองทีละลูกนะฮะมองทีละลูกว่ามันขึ้นไปนะฮะ ก็คล้ายคลึงกันมากก็เป็นลูกไฟกลมแดงหรือสีต่างแล้วสีมันแล้วแต่เราต้องการหรือว่าขนาดของลูกศรก็แล้วแต่ขนาดของลูกกระสุนที่ยิงขึ้นไปนะครับแต่จะเห็นว่าลักษณะคล้ายคลึงกันมากนะครับความเร็วขึ้นกับทิศที่จะยิงนะครับนะฮะหลายคนบอกว่าเป็นไปได้ยังไงบั้งไฟที่ไปดูเนี่ยมันขึ้นช้าๆไม่ใช่เหรอนะครับผมบอกว่าของพวกนี้มันขึ้นกับทิศทางขึ้นกับองศานะครับขึ้นกับระยะห่างที่เราดูนะครับเราบอกว่ามันขึ้นช้านะเดี๋ยวลองดูนะฮะผมมี ลูกบั้งไฟพญานาคอันนี้นะฮะที่ นะครับอันนี้ที่โปลีที่อิสราเอลครับ สวยไหมฮะยังกับโคมลอยเลยนะฮะ ขึ้นช้าๆใช่ไหมฮะ ยังโคมลอยเลยนะฮะ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือระบบจรวดตัวนี้ครับชื่อไอรอนโมนครับเป็นจรวดที่เร็วที่สุดตอนนี้ที่มีใช้อยู่ นะจรวดที่เร็วที่สุดขนาดที่ว่าจรวดของฮามาสซึ่งยิงมาถล่มกรุงที่อิสราเอลนะครับซึ่งจรวดเยอะมากนะฮะ จรวดชุดนี้ยิงขึ้นไปตอบสู้นะครับและทำลายจรวดของฮามาสเนี่ยกลางอากาศได้หมดจะเห็นว่าก็แต่ถ้ามุมตาของเราและระยะห่างที่เกิดขึ้นมันทำให้ขึ้นเหมือนกับช้าๆแต่ความจริงแล้วมันเร็วเป็นมาร์กนะฮะ เหลือความเร็วแสงในความเร็วเสียงนะครับ ที่ผมมีปัญหาในขนาดนั้นคือแต่ขณะที่ยังถกเถียงกันยังดูรายการของ ITV อยู่เลยเนี่ยภายในปี 2546 เนี่ยรายการกระทรวงวิทย์ก็ออกมาอย่างที่อาจารย์คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมามีด็อกเตอร์หลายท่านมาร่วมกันและพอผ่านไป1ปีก็มาแถลงจริงๆนะครับยืนยันว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ 100% เกิดจากการสะสมของก๊าซซากพืชซากสัตว์ใต้แหล่งน้ำที่ปรับตัวเป็นก๊าซมีเทนและฟอสฟีนที่ติดไฟเองได้มันเหมือนสแตมป์เลยครับว่าที่รายการ ITV พูดมาเนี่ยผิดจริงๆเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ 100% และตั้งแต่นั้นมาผมเห็นว่าโฆษณาการไปดูบั้งไฟพญานาคคือโฆษณาทุกครั้งว่าไปดูปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่ามหัศจรรย์ เพราะทุกคนเอาตรงนี้มาใช้ คำถามคือน้อยคนมากที่จะได้ไปอ่านรายงานของกระทรวงวิทย์ผมมีโอกาสได้ดูบ้างจะเป็นฉบับย่อแต่ว่าอยู่บนเว็บไซต์ของกระทรวงซึ่งณวันนี้เขาเอาออกไปแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาออกไปทำไมแต่ตอนนั้นผมได้ดูเนี่ยในรายงานเป็นการพูดถึงว่าไปเดินสัมภาษณ์คน ตามที่ต่างๆในช่วง1ปีไปเก็บตัวอย่างก๊าซตามที่ต่างๆในช่วง1ปีแล้วเราลงท้ายว่ามันน่าจะเกิดอย่างนี้ แค่นั้นนะ มันมีตัวละครใหม่คือก๊าซฟอสฟีนอย่างที่คุณหมอเกริ่นขึ้นมาบ้างตอนแรกจะเห็นว่าทฤษฎีก่อนหน้านู้นเลยไม่มีคำว่าก๊าซฟอสฟีนมีแค่คำว่าก๊าซมีเทนซึ่งติดใจกันมากว่าถ้ามีแต่มีเทนจะเอาอะไรไปจุดไฟมันจะเอาไฟแช็กไปจุดจะเอาธูปไปจุดก็ไม่ได้นี่บอกฟอสฟีนมันน่าติดไฟเองได้ถูก ฟอสฟีนเป็นก๊าซที่แปลกมันมาจากฟอสฟอรัสนั้นถ้ามันโดนออกซิเจนปุ๊บมันจะสันดาปพอมันสันดาปมันแปะปุ๊บมันก็ทำให้ไอ้มีเทนทั้งก้อนที่เป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงเนี่ยติดไฟได้ฉะนั้นโดยทฤษฎีเนี่ยฟังดูมันเป็นไปได้ แต่เชื่อไหมว่ารายงานกระทรวงวิทย์ฉบับนั้นเนี่ยไม่ทำการทดลองสาธิตว่ามันทำยังไงเขาจบท้ายประโยคว่าทฤษฎีเป็นงี้งี้แต่การทดลองนี้อันตรายเกินไปจึงไม่ทำการทดลองและจุดไปแค่นั้น ซึ่งผมบอกเฮ้ยไม่ได้ถ้าจะเป็นรายงานกระทรวงวิทย์งานวิจัยทั้งทีใช้เงินตั้งหลายล้านเนี่ยมันน่าจะมีการทดลองให้ดูนะผมคาใจมาก ที่สองที่ผมคาใจมากคือไม่มีการพูดเรื่องประเด็นกระสุนส่องวิถีในรายงานฉบับนั้นเลย ทั้งที่จริงๆมันเป็นรายงานที่ทำหลังจากเหตุการณ์เรื่อง ITV แล้วมันน่าจะมีการไปยิงโชว์ให้ดูเปรียบเทียบกันเลยยิงโชว์แล้วเป็นยังไงใช้แก๊สที่ว่าแล้วเป็นยังไงแล้วอันไหนที่มันเหมือนมากกว่ากันวิธีการทดลองง่ายๆเป็นอย่างนั้นนะครับ และรายงานนี้เองก็ไม่อธิบายใดๆเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของวันออกพรรษา ไม่อธิบายว่ามันเกี่ยวกับเรื่องดวงจันทร์ยังไงบ้างพูดจบแค่เรื่องก๊าซนั่นเองแต่ไม่อธิบายไม่ได้ว่าทำไมมุมของดวงจันทร์อะไรถึงเล็งกันและสุดท้ายถึงเกิดก๊าซได้นั้นผมคาใจกับรายงานนี้มากนะครับ ที่น่าเป็นห่วงคือว่ารายงานนี้ทำให้คนจำนวนมากไปโยงเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ว่าเนี่ยกับปรากฏการณ์ผีกระสือนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียก Will o' the Wisp นะครับหรืออีกหลายหลายชื่อเลย ปรากฏการณ์ผีกระสือเป็นยังไงถ้าเคยได้ยินเรื่องเล่าบอกว่าบางคนเดินตามท้องหนองท้องบึงคล้ายๆเหมือนกับคนเมื่อกี้ที่เขาไปเก็บแก๊สใต้ท้องน้ำเนี่ย แล้วเขาบอกว่ารายงานจากทั่วโลกเมื่อกี้คุณหมอให้ดูว่ามีตำแหน่งในการบอกจากทั่วโลกเนี่ยบอกว่าเคยเห็นมีคนเคยเห็นลูกไฟสีเขียวอมฟ้าผุดขึ้นมาจากหนองบึงนะครับ แล้วที่น่าสนใจคือว่า รูปที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นรูปที่กราฟิกทำขึ้นมาอยู่บนวิกิพีเดียนะครับ ปรากฏการณ์นี้ยังไม่เคยมีใครถ่ายวิดีโอได้เช่นกันนะครับแต่เขาก็จำลองภาพขึ้นมาแล้วจำลองได้ค่อนข้างจะผมก็ยังยอมรับได้นะคือมันต้องเกิดตามหนองบึงนะมันไม่ได้เกิดในแม่น้ำที่น้ำไหลเชี่ยวมันต้องน้ำนิ่งๆเกิดสะสมนานๆแล้วถ้ามันขึ้นมาจริงๆเป็นแก๊สที่ว่าเป็นมีเทนจับกับฟอสฟีนขึ้นมาที่ผิวน้ำมีเทนสันดาปออกซิเจนปุ๊บ spark มีฟอสฟีนสันดาปฟอสฟีนสันดาปปุ๊บ spark กับมีเทนมันต้องดับอยู่ตรงนั้นเลย มันแปะแล้วก็ดับอยู่ตรงนั้นเลย นี่คือทฤษฎีของปรากฏการณ์ผีกระสือคือมันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วมันต้องออกเขียวๆซึ่งทั้งหมดนี้ในรายงานกระทรวงวิทย์ไม่ได้พูดถึงนะครับ